สบายดี สบายดี สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวลอนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ตามวิถีชีวิตคนบ้านนอกคอกนาเฮาแหละเนาะ คันบ่ซอก คันบ่มา คันบ่หาผัดอยาก คนเฮานี่มันปะสี่อย่างนี่บ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย อยากกิน อยากได้ อยากใช้ อยากมี นี่เนาะ มันปะสี่อย่างตัวนี้ได้มันก็ปลงแหละคนเฮานี่ มันถิ่มสี่อย่างนี้ได้ สี่อย่าง คือเขียวคักแท้ไม้ตัวนี้ บ่ออกบ่ ฮูจิหล่อพี่น้องเอ้ย คุยว่าฮูจิหล่อ บ่ทันจ้อย เหลือบอดี้การ์ดโตเดียวบาดนี่ เก่าไปนำกันเป็นหมู่กัน กับบักปุ้มปุ้ย อันนี้ก็เหลือบักหมอกเฒ่าตัวเดียว ฝนตกมันก็เลยยังอยู่คุ้มพี่น้องเอ้ย เขียดคุ้มใดที่มันเลิกๆ นะ น้ำที่มันซุ่มนะ มันก็อยู่ ยกเว้นคุ้มบ่เลิกนะ ได้อยู่
ลอกมามันหั่งฮะ นี่กัน
ก็ว่าไผมาพันไม้ปอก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 
โอ้ย เป็นมือพันไม้ปอกปอก เป็นน้อยๆ เนี่ยนี่น่ะ
ใช่บ่ฮะ
นี่นะ มีเพียงฮะ หั่งฮะ
ไข่มันตึงแล้วบ่ปะ
บ่ มีแต่ไข่อยู่นี่ละ มึงเนี่ย บ่เป็นตาเอาเลยนี่ เพื่อที่เชื่อ เดี๋ยวตองออก
โอ้ย อันนี้ไม้แหย่จ้ะนะ
เออ ไปหาเพียงนี้นี่
โอ้ย มาเบิ่งเขาเจ้าดุดนาเนี่ย
เออ สิปลูกมันน่ะบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ ดินต่อแดนกัน
เออ
ดินซุเพิ่นน่ะที่ดุดน่ะ ดินของข่อยแหละยังโอหกนี่
เออ เออ เออ
ยังบ่มีเงินเบิก
น่ะ นี่เพียงฮะ
เออ ไข่ตึงเนี่ยแหละเนาะ
ตึงมันยังไม่ได้ตึงหลาย ฝนตกอีกบัดนี้พี่มันจะตึง
ทางเดียวบ่นี่
เออ
โอ้
จะเบิ่ง
แน่นอนเนาะ
แม่มันก็สิตายแล้ว
แน่นอน แน่นอน ทางเดียว เก่งเลย
ไปเด้อ ไปทางนี้เด้อ
ไป ไป
ไปดูว่าไปได้ใช่ไหม
ระวังได้ ต้นไม้สูงๆ ก็อย่าไปหาขึ้นเด้
บ่ บ่ บ่
ห่วย
ค่อยเอาไปสิบ้านได้
ตกลงมาบัดสิแกบได้ผู้เดียวฮะ
ค่อยใหญ่หลาย เขาก็บ้านเป็นเนื้อผ้าเอาขึ้นเนาะ ท่านเอาตกขึ้นขึ้นขา ท่านได้ ท่านได้ ปะ บ่ไหวแล้ว
บ่แม่นหยังดอก ข่อยย้านดอก อยู่นำไฮ่นำนาข่อยซะ นำไฮ่นำนาข่อย ข่อยย้าน บ่แม่นหยังมาตกลงมาบัดสิโย แจบมับอยู่ฮะ พอแห้งอีกแล้ว ไทบ้านดงหมากแงวพี่น้องเอ้ย เราเนี่ยก็ดี มาเด้อหมอกเด้อ เบิ่งเขาเจ้าเบิกนาก่อน เจ้าสิปลูกมันพี่น้องเอ้ย เจ้าน่ะเบิกแล้ว ดินต่อกันนี่แหละ เบิกกับไถเพิ่นน่ะ หมื่นปลาย นี่เด้อ ดินต่อแดนกันอันนี้นะ แทรกเตอร์คูโบต้า คันใหญ่อยู่ได้ จักสิจักแรงมาอะไรบ่ฮู้คือกัน เขาเจ้าสิปลูกมันเฮกตาร์หนึ่งพี่น้องเอ้ยหมื่นปลาย เฮกตาร์หนึ่งก็ประมาณ6ไร่เนาะ6ไร่บ่หรือ6ไร่ปลายนี่แหละเฮาก็บ่ฮู้บ่แน่ใจเนาะ หมื่นปลายบาทแต่เจ้าของดินน่ะเขาบอกกับเฮาว่า ประมาณ 15,000 นี่แหละว่าซั่น โอ้ โอ้ คนนั้นขับแทรกเตอร์ก็โยกไปนำอีกโยกไปนำรถอีก โอ้คักเลย แปลนเบิดเลยนะบ่อนหาอยู่หากินบ้านนี้นะ เหลือแต่ดินนาซุมเฮาอะไรยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ทางนั้น นี่ต่อเขตกันนี่แปลนเบิดแล้ว สมน้ำหน้าอยู่อันพวกนั้นมาหลักไม้นี่เขาตัดทางเพิ่น ปกติทางรถไถมันมาหลักไม้มันสิออกมานี่ คือว่าอะไรพวกขี้ลักนะพี่น้องมันไปได้ทุกทางผู้ มันไปทางไหนมันก็ไป ว่าจะออกลาวป่านะ ไผมาหลักไข่มดแดงใส่ 540 วัยรุ่นออกมาผูกครับนี่ก็ดี กดบ่ลงเนาะค่าต่อ มาจบที่ง่ายหือบาทนี่ ท่านผู้ชม รุ่นน้ำกันเด้อเสียมสิไปก่อนหรือว่า โอ้ นั่น ได้เสย เหิบแรกก็บ่ให้ผิดหวังเลยนี่ โอ้ย หมุนลงไปเห็ดปีสังเดบาทนี่ ของมันแห้งหาอึดหายากเนี่ย <laughs> โตเขียด อยากหัวโตเขียดเพิ่นเนอะ เตรียมไหลหมอกเตรียมไหล เตรียมไหลเด้อไอ้หมอก โอ้ ขาคำ ขาคำไปลุบๆ ขาเงินขาคำ ขาเงินขาคำ ปลาโถก้อนมาพิลึกแท้นี่ มาโพดมาโพดแท้ ใส่ทะลักหมอนี่ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เขียดหลาย เขียดหลายพี่น้องเอ้ยจนบ่จักแนวเอา เอาน้ำบ่ทัน ขาคำ โย่ เด้พี่น้องเอ้ยไปหอบที่มอแดน มาจบอยู่น้อง เนาะ เขียนเฮา พอได้แกงพี่น้องเอ้ยพอได้แกงได้ป่น เนาะ
เขียดเนาะ
เอาลาพระจากได้พี่น้องเด้อ จบคลิปไปส่ำนี้เนาะไปแล้วเด้อสำบายดีสำบายดี